เก็ต2022 ครับ และคนต่อไปครับ ชาล็อต ออสติน เชิญครับ
สวัสดีค่ะ Charlotte Austin
ชาล็อต ออสติน สวัสดีครับ ชาล็อตนะฮะอย่าถามว่าตื่นเต้นไหม
มือสั่นมากค่ะตื่นเต้นมากค่ะ
มือสั่นมาก <laughs> แต่อะไรที่ทำให้หนูมาอยู่บนเวที Miss Grand Phuket ซึ่งมีรางวัลการันตี Best Director Award ถึง 3 ปีซ้อนได้ เชิญครับ
ภาษาอังกฤษได้ไหมคะ
ได้ครับ เชิญฮะ
I'm here because I believe in myself. There's one word I always say to myself that if you don't believe in yourself, then no one will believe in you. And that's why I'm here right now, ready to get that crown of Phoenix of Andaman of Phuket. Thank you.
Oh my God, thank you very much. <laughs> อะไรก็ตาม ถ้าคุณไม่มีความเชื่อในตัวเองสำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่นในตัวเองฮะต้องเชื่อว่าวันนี้ตัวเองสามารถทำได้และเราเป็นไปได้ สังเกตได้ว่าวันนี้เรามีพี่ๆที่เป็นรุ่นพี่มิสแกรนด์ภูเก็ตน้องๆทั้ง 9 คนสวยงามพร้อมแล้วขอหมายเลขประจำตัวของน้องชาล็อตและผู้สนับสนุนครับครับฝากกดไลค์กดแชร์และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการประกวดตลอดระยะเวลานะฮะในวันพรุ่งนี้จะมีกิจกรรมอะไรติดตามได้จาก Facebook Fanpage ของ Miss Grand Phuket ได้เช่นเดียวกันนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ พบกับคนต่อไปมิ่งที่ตั้งแต่หมายเลข1จนถึงหมายเลข9พร้อมกับสายสะพายผู้เข้าประกวด จับตาดูดีๆ หนึ่งในนี้คือผู้ที่จะได้รับมงกุฎ Phoenix of Andaman ในการประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต 2022 ไม่ว่าจะเป็นรางวัลต่างๆ ที่จะได้รับ มงกุฎประดับเพชร มุกแท้ Phoenix of Andaman มูลค่ากว่า 1 ล้านบาทจากอมรบายภูเก็ตเพิร์ลกรุ๊ปถ้วยรางวัลและสายสะพายเกียรติยศ เงินสดมูลค่า 100,000 บาทจาก Blue Icon Yacht ครับ ยังรวมไปถึง gift voucher เพื่อการดูแลผิวหน้าผิวกายปรับรูปหน้าจากโบมีคลินิกนะครับมูลค่า 200,000 บาท ห้องพักพูลสวีท3ห้องนอนพร้อมอาหารเช้า 3 วัน 2 คืนณโรงแรมอันดารารีสอร์ทวิลล่ามูลค่า 100,000 บาท ดูแลรอยยิ้มด้วยโปรแกรม Smile Design และการปรับเปลี่ยนรอยยิ้มด้วยเซรามิกวีเนียจาก Dental Design Clinic มูลค่า 30,000 บาทครับ สมาชิกฟิตเนสคอร์สปรับรูปร่างลดไขมันกระชับสัดส่วนและเทรนเนอร์ส่วนตัวจาก Workout Club Fitness and มวยไทยมูลค่า 30,000 บาท เสื้อผ้าเครื่องประดับเพื่อใช้ในการเก็บตัวและการประกวด Miss Grand Thailand จาก Bobo Studio จิรภาบูติก ดูแลเส้นผมโดย Hello Studio ฟรีตลอดปี ผลิตภัณฑ์คาชิน่าดื่มฟรีตลอดปีครับนะฮะนี่คือในส่วนของรางวัลที่ 1 หรือชนะเลิศที่น้องๆจะได้รับรางรวมไปถึงรองชนะเลิศอันดับ1 Miss Grand ภูเก็ต 2022 จะได้รับเงินสดมูลค่า 30,000 บาทจากร้านอาหารตู้กับข้าว รองชนะเลิศอันดับ2 Miss Grand ภูเก็ต 2022 จะได้รับเงินสด 20,000 บาทจากร้านอาหารดิบูก้าคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทและ Best Evening Gown by Artisco จะได้รับเงินสด 10,000 บาท Best in Swimsuit by Blue Icon Yacht จะได้รับเงินสด 10,000 บาท Miss Photogenic by Kota Cosmetic จะได้รับเงินสด 10,000 บาทครับ Smart Lady by Amado จะได้รับเงินสด 10,000 บาท Miss Bomi Clinic จะได้รับเงินสด 10,000 บาท และผู้ผ่านเข้ารอบ 9 คนสุดท้าย จะได้รับเงินสด 10,000 บาทจากร้านอาหารตู้กับข้าว ผู้เข้าประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตทุกคนได้รับสิทธิ์ส่วนลด 50% เข้าโปรแกรมฟอกสีฟันด้วยเทคโนโลยีโคไลท์โด Dental Design Clinic และการประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ตได้เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้นะครับ และรอบตัดสินจะจัดขึ้นที่นี่โรงแรมรามาดาพลาซ่าเจ้าฟ้า ในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ เวลา 19:30 น.โดยทุกท่านสามารถติดตามชมบนเพจมิสแกรนด์ภูเก็ตและเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ขอบคุณกิจกรรมดีๆแบบนี้ที่ทำให้เราได้พบคนที่มีจิตสาธารณะ และพร้อมที่จะก้าวไปพร้อมกับเราในการประกวดมิสแกรนด์ภูเก็ต 2022 ไม่ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการจังหวัดภูเก็ตเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต Blue Icon Marine โรงแรมรามาดาพลาซ่าเจ้าฟ้าโกต้าคอสเมติกโบมีคลินิกอาทิสโกแอปพลิเคชันผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอามาโดกาซิน่าชาส้มควายเพื่อการดูแลรูปร่างจากธรรมชาติ 100% ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีโอรีนาน้ำดื่มตราช้างโค้กหาดทิพย์ยูโทเปียคอร์ปอเรชั่นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวเดราตู โดยเภสัชกรโบโบสตูดิโอจิรภาบูติกวีเซิร์ฟไลฟ์สไตล์อมรบายภูเก็ตเพร์ลกรุ๊ปเดทัลดีไซน์คลินิกภาควิชาแฟชั่นและสิ่งทอวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต หมู่บ้านพิทักษ์โฮมซิกเนเจอร์ฟิล์ม NK Beauty The Villa Aura Clinic บริษัทโบ๊ทพัฒนา Maximum Fitness High Tel Great Wall Motor อนุภาส The Sis กะตะ TMT Visa Service ภูเก็ต The Hazel Clinic Aero Media การดาบีชไลฟ์กระเป๋าเดินทางโรมาพูนผลเซ็นเตอร์ทัวร์ Workout Club Fitness and มวยไทย ครูใต้ Personality Coach ชาคริยา Collection ปิยะ Collection FYS Find Your Style อันดารารีสอร์ทแอนด์วิลล่า Cloud 19 พันวาภูเก็ตไซมอนคาบาเร่อินเทอร์เน็ตจาก 3BB Broadband The Flower by Brand มีโลโก้ Idea TV 8 Good Idea Event และภูเก็ต LED Design ขอบคุณเสียงปรบมือให้กับผู้สนับสนุนของเราอีกครั้งหนึ่งฮะ และจดจำหมายเลขของทุกคนที่อยู่ตรงหน้า Facebook Live และอยู่ตรงหน้าณโรงแรมรามาดาพลาซ่าเจ้าฟ้าตอนนี้ให้ดี เพราะนับจากวันนี้ไปทุกพื้นที่จะมีแต่แกรนด์และหมายเลขของน้องๆทั้งหมดในชาคริยาคอลเลกชันจะอยู่คู่กับทุกคนจนถึงรอบ final วันที่ 19 นี่คือการประกวด Miss Grand Phuket 2022 เราไม่อยากให้ทุกคนละสายตา เราไม่อยากให้ทุกคนละทิ้งความทรงจำดีๆ แบบนี้ไป ดังนั้นฝากกดไลค์กดแชร์และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง 22 อีกครั้งหนึ่งฮะ ขอบคุณทุกการติดตามครับ แล้ววันนี้คงจะสิ้นสุดเพียงเท่านี้ในการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการอีกหนึ่งรูปแบบใหม่ในการจัดการประกวดท่ามกลางมาตรการ DMHTTA วันพรุ่งนี้เราจะมีกิจกรรมเรียนเชิญพี่คิมดีกว่าฮะมาพี่คิมพี่คิมฮะบอกเลยปีนี้เซอร์ไพรส์สุดยอด เป็นยังไงฮะพี่คิม
ครับจะบอกว่าแฟนๆนะครับพรุ่งนี้วันที่ 15 อย่าลืมติดตามไลฟ์สดด้วยนะครับ เราจะมีรอบหน้าผมขย่มเองชุดราตรี น้องๆจะเรียนรู้ในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมก่อน หลังจากนั้นน้องทุกคนจะต้องแสดงศักยภาพของตัวเอง ให้กองประกวดรู้ว่าหนูสามารถแต่งหน้าเองได้ทำผมเองได้แล้วลงมาพบกับเราในชุดราตรีในชุดราตรีแล้วมาทานข้าวด้วยกันเป็นกาล่าดินเนอร์พรุ่งนี้กับแขกสปอนเซอร์ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็ฝากแฟนเพจติดตามกันด้วยว่าวันพรุ่งนี้วันที่ 15 เราเริ่มกี่โมงนะครับ ประมาณ1ทุ่มนะครับ1ทุ่มแต่ว่าเรามีเวลาให้น้องเรียนรู้ก่อน แล้วก็หลังจากนั้นน้องก็ไปแสดงให้เราพวกเราเห็นว่าหนูทั้ง 9 คนพร้อมที่จะเป็นมิสแกรนด์ภูเก็ตนะครับ
ขอบคุณมากครับ วันพรุ่งนี้รอติดตามกันฮะ เอาละฮะนั้นวันนี้เราคงจะสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ แต่อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผ่านทาง Facebook ของ Miss Grand Phuket กันต่อ วันนี้พวกเรา Miss Grand Phuket ลาไปก่อน สวัสดีครับ